สวัสดีครับนะขออนุญาตประชาสัมพันธ์โครงการกับเพื่อนๆใน TikTok สักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่บรรยากาศช่วงเช้า เก้าโมงครับนะบรรยากาศจริงของโครงการบริททาเนียอมตะพานทองนะครับ ตอนนี้เราเปิดเฟสใหม่หน้าสวนนะครับ โซนที่สองเสร็จแล้วนะครับ ต้องบอกว่าสังคมดีบรรยากาศดีมีทุกอย่างครบ นะครับ โปรตอนนี้จะเป็นดอกเบี้ยต่ำผ่อนน้อยนะครับ บ้านหลังใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เราสามารถทำอัตราพิเศษให้คุณนะครับ ผ่อนเดือนนะฮะตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับ รับทุกเงื่อนไขฟรีทุกค่าใช้จ่าย นะครับ โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้อย่าพลาดนะครับ แปลงติดสวนเพียงแค่ก้าวก็ถึงสวนแล้วนะครับเนี่ยบรรยากาศจริงช่วงเช้าเลยนะครับ ตอนนี้เราใช้แค่เอกสารนะครับ บัตรประชาชนใบเดียวนะครับพ่อค้าแม่ค้าธุรกิจส่วนตัวนะครับ พนักงานประจำนะครับ สามารถเข้าอยู่กับสังคมคุณภาพกับเราได้บริททาเนียอมตะพานทอง นะครับ แล้วเรามาพบกันนะครับ โปรโมชั่นดีๆมีให้แน่นอนนะครับ สนใจติดต่อผมได้เลยนะครับ